สวัสดี วันนี้มาอยู่ที่สวนลุงเล่สวนจานยุทธครับ โอ้ยทุเรียนโนนสุวรรณเฮาเบิ่งที่ล่ะ ว่าเป็นหน่วยแตงโมเว้ย อันนี้อันนี้ระเบิดพูยังเนี่ย ยังเลยปาโต โอ้พี่น้องเอ้ย ว่าหน่วยงามหน่วยพี่หน่วยปูดหน่วยกูดแท้ๆ เบิ่งที่ล่ะเอาเอาเอาแค่งานเอาแค่งานนี่นะ เอาแค่เอาแค่งานนี่นะสอง สี่ห้า ห้าหน่วยนี่ เบิ่งสี มันก็สีทองนี่แท้เอา ทุเรียนหมอนทองอ่ะแหละเอา แล้วสีทองคือเขาว่าอีหลีตัวนี้ เบิ่งที่ล่ะ ของเพิ่นดกเด้ปีนี้ พุ่นน่ะ ทีมงานเพิ่นเต้าหน่วยอยู่พุ่นเดี๋ยวพามาเบิ่งข้างล่าง พามาเบิ่งข้างล่าง อืม
จัมโบ้เลย
อืมดูพูดทีล่ะนี่ขนาดบ่ทันได้ระเบิดพูนะนี่สัมผัสเสียแต้มเสียแต้มอะไรมัดมัดจักมือแล้วมามัดหน่วยทุเรียนเนี่ย
มัดเป็นอาทิตย์นะครับ
เออมันเต่าเป็นอาทิตย์แล้วเสียงว่ะ อ๋อ
แต่หกโมงเช้าเลยนี่แต่หกโมงเช้า ถามเขาเสียเลี้ยงเลยครับนี่
ที่เด็ดที่เด็ดสวนนี่
อันนี้ อันนี้ลูกหลานโคกระเบื้องคือกันเด้อนี่ครับ สุดหล่อเนี่ยมีเมียไป
บ่ว่าทันมี
บ่ทันมี โอ้มีแต่คนโสดเว้ยมีแต่หนุ่มโสดไม่เห็นงานเลย เบิ่ง โอ้ น่ะ ว้า เรียนเพิ่น สวนลุงเล่สวนลุงเล่สวนจานหยุด เข้านี่ละเอ้า นี่ล่ะ บ่ธรรมดาเด้อสิพาไปเบิ่งอีกเอ้า ว้าย ออกเว้ย นี่แหละครับมันทุเรียนน้ำแร่โนนสุวรรณเฮานี่ของแท้อีหลี น้ำแร่นี่หมายถึงว่า น้ำบาดาลนี่แหละสูบขึ้นมาแล้วมัน มันมีแร่แร่อิหยังก็บ่รู้ละก็บ่ได้เรียนมาเออได้ยินแต่เขาว่ามันก็ดีต่อสุขภาพเด้ล่ะกินแล้ว นี่ โอ้ยสุดยอด สุดยอดผู้ใดจุดหยังอีกแล้ว <laughs> จุดหรือยิงวะ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน